แป้งไม่ใช่ผู้หญิงที่โดดเด่นในสายตาใคร เธอเรียบร้อยไม่ค่อยพูด เงียบกับคนแปลกหน้า แต่ใจดีจนทุกคนวางใจได้ เธอไม่เก่งเรื่องการเข้าสังคม ไม่ใช่สาวฮอต ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ แต่เธอมีเพื่อนสนิทคนเดียว ชื่อหวาน หวานเป็นคนร่าเริง สดใส มีพลัง เหมือนเป็นด้านที่แป้งไม่มี ต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่กลับดึงดูดกันอย่างประหลาด ทั้งคู่เจอกันตั้งแต่ปีหนึ่ง คณะนิเทศศาสตร์ วันแรกของการรับน้อง หวานยื่นขวดน้ำให้แป้งตอนเธอ ยืนหลบแดดที่มุมตึกเงียบๆ แล้วพูดว่า มานั่งตรงนี้สิ แดดแรง เดี๋ยวหน้าหมองนะ แป้งยิ้ม แล้วจากวันนั้นพวกเธอก็ไม่เคยแยกจากกันอีกเลย ทั้งสองเช่าหอพักด้วยกัน ในห้องเล็กๆ เตียงคู่ โต๊ะอ่านหนังสือฝั่งละตัว กินข้าวด้วยกันทุกมื้อ ทำรายงานคู่กันทุกวิชา นั่งข้างกันทุกคลาส ตอนกลางคืน แป้งชอบนอนฟังเพลง หวานชอบอ่านนิยาย บางคืน หวานจะนอนบนเตียงเดียวกัน แค่เพราะฝันร้ายหรือเหงา ถ้าเราไม่มีใครเลย อยู่ด้วยกันไปจนแก่ดีไหม หวานถาม แป้งหัวเราะ บ้า ใครจะอยู่กับเพื่อนจนแก่ แต่เธอก็ยื่นนิ้วก้อยออกไปเกี่ยวมือหวาน ก็ได้ อยู่ด้วยกันจนแก่ คำพูดนั้นฟังเหมือนเล่น แต่สายตาของหวานจริงจังยิ่งกว่าทุกคำพูดที่เธอเคยพูดมา การเข้ามาของไนท์ปี สาม กลางเทอมไนท์เป็นรุ่นพี่วิศวะ ปี สี่ ที่มาร่วมโปรเจกต์กิจกรรมกับคณะนิเทศ เขาสูงหล่อ ผิวเข้ม ยิ้มมุมปาก แบบคนเงียบๆ แป้งตกหลุมรักเขาแบบไม่รู้ตัว เธอเขินทุกครั้งที่ได้ยินเขาพูดแค่คำว่า อืม ในช่วงนั้นหวานเป็นคนยุด้วยซ้ำ เธอก็จีบเขาสิ อย่าซื่อไปเรื่อย ถ้าเธอไม่กล้า ฉันจีบแทนแล้วนะ เธอพูดแบบเล่นๆ หัวเราะ แล้วช่วยแป้งแต่งตัว ช่วยเลือกคำตอบในไลน์ และสุดท้าย แป้งกับไนท์ก็ได้คบกันจริง ๆ เริ่มจากการไปกินข้าว ไปดูหนัง และกลายเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ ทุกคนในห้องเรียนรู้ว่าคู่นี้คือคบกันจริงจัง ตลอดช่วงเวลานั้น หวานคือคนที่เห็นทุกอย่าง เธอรู้ว่าแป้งชอบอะไร ไม่ชอบอะไร มีปัญหาอะไรกับไนท์ เธอคือไหล่ที่แป้งร้องไห้พิงเวลาทะเลาะกับแฟน และเธอคือคนที่ช่วยปลอบไนท์เวลาทะเลาะกับแป้ง พวกเขาทั้งสามคนสนิทกันมาก จนเหมือนครอบครัว ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไนท์ชวนกินข้าว ต้องมีหวานไปด้วย หวานไปเที่ยวทะเลกับเพื่อน ก็มีแป้ง และไนท์นั่งท้ายรถ หลังเรียนจบทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไนท์เริ่มทำงานในบริษัทไอที แป้งเข้าทำงานในฝ่าย พี อาร์ บริษัทเอกชน หวานตกงานอยู่พักหนึ่ง ไม่มีที่ไป ไม่มีเงิน แป้งเลย ฝากหวานเข้าแผนกเดียวกัน ให้มานั่งโต๊ะข้างๆ เหมือนในห้องเรียน จะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แป้งพูดยิ้มๆ หวานกอดเธอแน่น แป้ง ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ขอบใจนะ แกคือคนเดียวที่ไม่ทิ้งฉัน วันนั้นแป้งยิ้มจากใจ เพราะเธอคิดว่าเธอกำลังแบกเพื่อนไว้บนหลัง แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธออุ้มอยู่ คือคนที่จะผลักเธอตกเหว ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จุดเริ่มต้นของไฟในใจที่ไม่มีใครตั้งใจจุด กลางคืนในคอนโดของแป้ง วันนั้น แป้งไม่สบาย ปวดหัว มีไข้ นอนพักอยู่ที่ห้อง ไนท์โทรมาบอกว่าเธอควรนอนอยู่บ้าน และเขาเองก็ยุ่งกับงาน หวานที่เพิ่งเลิกงานก็อยู่ไม่ไกล เธอรู้ว่าแป้งไม่สบาย เลยโทรถามไนท์ด้วยความหวังดี จะให้ฉันเอาข้าวต้มไปให้แป้งไหม เดี๋ยวแวะซื้อให้ ก็ดีนะ ฉันเพิ่งกลับมาเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำอะไรให้เธอกินเลย งั้นแป๊บนะ เดี๋ยวขึ้นไปหา ห้องของแป้งในยามดึก อุณหภูมิอารมณ์ที่เริ่มเกินคำว่าเพื่อนแฟน แป้งหลับไปแล้วหลังทานยา ไนท์กับหวานนั่งอยู่บนโซฟาเงียบๆ ไนท์เธอเคยเหนื่อยกับความรักไหม เหนื่อย แต่ก็ไม่เคยคิดจะเลิกกับแป้งนะ เพราะอะไรเหรอ หวานถาม เพราะแป้งเป็นคนดี ซื่อสัตย์ แป้งรักเรามาก แต่บางครั้ง เราก็รู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างไป หวานนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเบาๆ ฉันก็เคยเป็นแบบนั้นกับคนเก่า สุดท้ายเลยลองรักคนที่มันไม่สมบูรณ์แบบดู แต่เขาก็หายไปเหมือนเดิม สายตาทั้งคู่สบตากันโดยไม่ตั้งใจ นานเกินกว่าที่ควรจะหลบ ไนท์เป็นฝ่ายลุกขึ้นก่อน เดินไปที่ระเบียง หวานตามไป หยิบเบียร์ออกมาสองกระป๋อง เราเคยสนิทกันสามคน แต่หลังๆ เหมือนฉันกับเธอ คุยกันมากกว่าฉันกับแป้งอีกนะ หวานพูด ไนท์หัวเราะเบาๆ แล้วพูดคำหนึ่ง ถ้าเรารู้จักกันเร็วกว่านี้มันจะเป็นยังไงนะ หวานไม่ตอบ เธอเพียงแค่มองออกไปนอกระเบียง มือของเธอที่เคยวางบนพนักเก้าอี้ วันนี้เลื่อนไปอยู่ใกล้มือของไนท์มากกว่าปกติ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ช่วงหลังๆ แป้งเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไนท์เริ่มเฉยชา ตอบไลน์ช้า อ้างว่ายุ่ง และชอบหายตัวไปในวันหยุด หวานก็ดูแปลกขึ้น ไม่กล้าสบตาเธอ ทำตัวลุกลี้ลุกลนบ่อยๆ บางครั้งก็ถามเรื่องไนท์จนเกินเหตุ หลังๆ มาแป้งทะเลาะกับไนท์บ่อยขึ้น หวาน เธอจะถามตลอดหลังจากมีเรื่องว่า สรุปเลิกกันไหม ดีกันหรือยัง ดูเป็นห่วงเป็นใยความรักของเพื่อนมากเกินกว่าปกติ ช่วงพักนี้พฤติกรรมของทั้งสองคนทำให้แป้งเริ่มระแวง แต่เธอก็สลัดความคิดนั้นออกไป เพราะทั้งสามคนก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว และเธอก็ช่วยเหลือหวานมาตลอด เป็นเพื่อนสาวที่สนิทรู้ใจคุยกันได้ทุกเรื่อง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะเธออยู่ที่คอนโดของไนท์เธอเห็นมือถือไนท์วางอยู่บนโต๊ะ ข้อความจากชื่อบัญชีแปลกๆ เด้งขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหน้าชา คือชื่อบัญชีนั้น มันคือชื่ออีเมลเก่าของหวาน สมัยเรียนปีหนึ่ง แป้งเธอยังจำได้ แป้งสงสัย เธอเริ่มค้นหาความจริง วันนี้เธอเข้าไปดูสตอรี่ ไอ จี ของไนท์เธอเห็นรูปถ่ายในมุมแคบๆของรูป ที่เผยให้เห็นมือผู้หญิงที่สวมแหวน เธอจำได้ขึ้นใจ มันคือมือหวาน คนที่เธอนั่งทำงานด้วยทุกวัน เพื่อนสาวคนสนิทที่แสนดีของเธอนั่นเอง คืนนั้นไนท์อ้างว่าจะไปดูบอลกับเพื่อน แป้งเธอโทรหาเพื่อนเขาทุกคน พวกเขาตอบปฏิเสธว่า ไม่ได้นัดกันเลยนะ แป้ง และในเวลาเดียวกัน หวานก็บอกว่ามีธุระด่วน ไม่มาทำงาน แป้งเธอตัดสินใจ เรียกแท็กซี่ไปคอนโดหวานตอนดึก แล้วเธอก็ได้เห็นกับตาตัวเอง ไนท์เดินออกมาจากห้องของหวานในชุดนอน พร้อมกับรอยยิ้มที่เคลิบเคลิ้มที่เธอไม่ได้เห็นเขายิ้มแบบนี้มานานแล้ว แป้งยืนอยู่หน้าคอนโดไนท์ในค่ำคืนที่ฝนตก เธอตามเขามา มือเธอสั่น ขาเธอก็สั่น แต่ใจเธอมันร้อนจนแทบจะเป็นไฟลุกไหม้ไปทั้งตัว เธอทุบประตูไม่หยุดจนเขาเปิดออกมา มาทำอะไรดึกๆ แล้วนี่เคาะประตูเสียงดังทำไม ไม่เกรงใจคนอื่นเขาหรอ แป้งพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ฉันเห็นหมดแล้วว่าเธอไปไหนมา ทั้งรูปและแชท ร้านคาเฟ่ที่เราเคยไปด้วยกัน วันนี้เธอพาเพื่อนฉันไปกันสองคน อธิบายมา มันคืออะไร แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นอะไรสำหรับเธอไนท์ไนท์ยืนนิ่งเงียบ มันก็แค่ไปทานข้าวแค่นั้น เพื่อนเธอก็คือเพื่อนฉันเหมือนกันปะแป้งเสียงเธอเริ่มสั่นและสะอื้น แล้วไปกันสองคนนี้นะ แล้วเธอคิดจะบอกฉันไหม เธอมีอะไรกันแล้วใช่ไหม บอกมา แล้วที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหมไนท์ถอนหายใจรำคาญ แป้งพอเถอะ อย่าดราม่า มันไม่มีอะไรจริงๆ แป้งพูดเสียงสั่นสะอื้น น้ำตาไหลอาบทั้งสองแก้ม อย่ามาโกหก เธอเพิ่งเดินยิ้มอย่างมีความสุขออกมาจากคอนโดหวาน ไนท์พูดขึ้นด้วยความรำคาญ เออ ใช่ ไนท์มีอะไรกับหวานแล้ว หลายครั้งแล้วด้วย พอใจยัง ไนท์ปิดประตูเสียงดัง แป้งเธอยังยืนช็อกกับคำพูดนั้น น้ำตาเธอไหลอาบเหมือนกับเขื่อนแตก เธอยืนร้องไห้หน้าห้องของไนท์อยู่นานด้วยความสะอึกสะอื้น แป้งเธอเดินออกมาทรุดตัวลง หน้าคอนโดกลางสายฝนที่ตกหนัก เธอเปียกโชกไปทั้งตัว ร้องไห้หนักจนแทบขาดใจ คำพูดของไนท์นั้นเหมือนกับว่าโลกกำลังจะถล่ม เหมือนสายฝนที่กลายเป็นเข็มแหลมคมนับพันเล่มที่มันหล่นทิ่มแทงลงในหัวใจของเธอ คนที่เคยบอกรัก คนที่เคยสัญญาจะดูแล วันนี้พูดกับเธอเหมือนคนไม่เคยรักกัน ในเวลานี้หัวใจเธอมันแหลกสลายไปหมดสิ้น วันรุ่งขึ้นตอนเช้าตรู่ แป้งเผชิญหน้ากับหวานในบริษัท ด้วยหัวใจที่แตกร้าว เธอตัดสินใจพูดกับหวานตรงๆว่าทำแบบนี้ทำไม แป้งถามเสียงเบา น้ำตาคลอ หวานกลับยิ้มใบหน้าเย็นชาและพูดขึ้นว่า เพิ่งรู้ตัวหรอ โง่มาตั้งนาน ฉันน่ะอยากจะบอกเธอไปหลายครั้งแล้ว แต่ไนท์เขาห้ามไว้ เขาจะบอกเธอด้วยตัวเขาเอง ถ้าไนท์เขาไม่รักเธอแล้ว มันไม่ผิดหรอกนะ ถ้าเขาจะเลือกคุยกับคนใหม่ ไนท์เขาไม่ได้เป็นของใคร เธอมันก็แค่คนที่เขาหมดรักแล้ว หวานเธอพูดด้วยใบหน้าที่ท้าทายและยิ้มเยาะเย้ยที่มุมปากเล็กๆ เธอรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ถึงได้มีเวลาแอบคุยกัน แป้งพูดในขณะน้ำตาคลอ เธอมันนางเพื่อนอสรพิษ เธอคงอยากได้ไนท์มานานแล้วสินะ ฉันช่วยเธอมาตลอด ทั้งตอนเรียนจนมาถึงตอนทำงาน เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไงหวาน แป้งพูดในขณะน้ำตาไหลอาบแก้ม หวานพูดด้วยหน้าตาไม่สะทกสะท้าน เรื่องช่วยก็คือช่วย เรื่องรักมันก็อีกเรื่อง ตอนนี้ไนท์เลือกฉัน เธอควรตัดใจนะแป้ง หน้าด้าน แป้งเดินเข้าไปตบหน้าหวาน จนล้มลง ไนท์เดินจากมุมตึก เดินมาเจอพอดี เขาหยิบมือหวานขึ้นมาจับ แล้วพูดแค่ว่า ทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้แป้ง นี่คือธาตุแท้จริงๆของแป้งเหรอ หวานทำตัวอ่อนแอน่าสงสาร เธอจับมือนายไว้แน่น แล้วพูดด้วยหน้าตาที่เสแสร้งขึ้นว่า หวานพยายามอธิบาย เรื่องที่มันเกิดขึ้น แป้งไม่มีเหตุผลเลย ด่าหวานว่าหน้าด้านและตบหวาน นายช่วยห้ามแป้งที หวาน เธอพยายามเสแสร้งแกล้งร้องไห้ปลอมๆ ตอนนี้น้ำตาเธอไหลช้าๆอาบแก้ม ไนท์พูดด้วยใบหน้าที่โมโห ไนท์ไม่ได้รู้สึกอะไรกับแป้งแล้ว เราเลิกกันเถอะแป้ง ต่อจากนี้ไปเราไม่ได้เป็นอะไรกันอีก ไนท์พาหวานเดินจากไป หวานเธอหันมามองแป้งด้วยหน้าตาที่สะใจ แล้วเอาหัวซบไปที่ไหล่ทำหน้าอ้อนไนท์เดินไปอย่างมีความสุข แป้งได้ยินคำนั้น เธอยืนนิ่ง เธอนิ่งเหมือนว่าร่างกำลังไร้วิญญาณ แขนขาชาไปทั้งตัว ในหัวใจของเธอ มันว่างเปล่า เงียบสนิท คำพูดนั้นมันช่างเจ็บอย่างแสนสาหัส ทั้งสองเดินจากไปไกลแล้ว แต่แป้งยังไม่รู้สึกตัว เธอยังยืนร้องไห้ข้างตึกด้วยความเศร้าอย่างมาก จนเธอต้องหนีกลับบ้าน พิมพ์ไลน์ไปบอกหัวหน้างาน แล้วกลับไปนอนร้องไห้ในห้องทั้งวัน ข่าวลือ ในที่ทำงานเริ่มแพร่สะพัด วันนั้นหวานเป็นฝ่ายบอกทุกคนว่า แป้งคือคนที่ขี้ระแวง หึงแฟนจนหน้ามืดตบหน้าเธอ แป้งไม่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว หัวหน้าก็ได้เรียกแป้งไปเตือน เพื่อนร่วมงานมองเธอด้วยสายตาสงสาร แต่ไม่มีใครพูดอะไร ในวันนั้นแป้งเธอจึงตัดสินใจลาออกจากงานนั้น เธอไม่สามารถนั่งทำงานกับเพื่อนที่หักหลังเธอได้ เธอเดินจากไปพร้อมน้ำตาและรอยร้าวที่ไม่มีวันสมานคืนกลับมาได้ แป้งร้องไห้ทุกคืน เธอสูญเสียทั้งคนรัก และเพื่อนที่คิดว่าไว้ใจได้ เธอโพสต์ความจริงทั้งหมดลงในโซเชียล พร้อมแนบหลักฐานประจานทั้งสอง มีคนมากมายกดแชร์และให้กำลังใจเธอ แต่แทนที่จะได้รับคำขอโทษจากทั้งไนท์และหวาน แต่ทั้งสองกลับไม่รู้สึกผิดอะไรเลย ไนท์คบกับหวานต่อ เหมือนชีวิตของเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หวานยังคงเดินเฉิดฉายในบริษัทอย่างปกติ เหมือนไม่มีใครทำอะไรเธอได้ หลายอาทิตย์ต่อมา ในคืนหนึ่ง แป้งกำลังนั่งคิดถึงอดีตที่ผ่านมา หัวใจเธอยังเจ็บและเศร้ามาก ในตอนคบกัน เธอเคยบอกไนท์เสมอว่า ร้านกาแฟเล็กๆ หลังสวนนี้ เป็นร้านประจำที่เธอชอบ เธอจะชวนไนท์ไปที่นั่น เวลาว่างๆ แต่ในวันหนึ่งระหว่างเลื่อนหน้าฟีด ไอ จี แป้งเห็นรูปไนท์กำลังยิ้มอยู่กับหวาน ในร้านนั้นที่เดียวกัน โต๊ะริมหน้าต่างบานไม้ที่เธอเคยนั่ง น้ำส้มคั้นที่เธอเคยแนะนำ วันนี้กลายเป็นฉากรักของคนที่หักหลังเธอทั้งคู่ ในแคปชั่นใต้ ภาพคือ อยู่กับใครที่เป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องฝืน ข้อความนั้นเหมือนมีคนเอามีดกรีดกลางหัวใจเธอ คนที่เธอเคยขอให้ลงรูปคู่ในร้านนี้ แต่เขาไม่ยอมลง วันนี้กลับทำทุกอย่างให้ผู้หญิงอีกคน โดยที่หวานไม่เคยร้องขอเลย ทั้งที่ตอนคบกับเธอ ไนท์จะบอกเสมอว่าไม่ชอบโชว์ความรักให้ชาวโลกเห็น แป้งอ่านและน้ำตา เธอไหลอาบแก้มช้าๆ ในห้องมืดๆที่แสนเดียวดาย เวลาผ่านไปเกือบสองปี หน้าที่การงานไนท์ดีขึ้น หวานใช้ชีวิตหรูหรากับไนท์เหมือนผู้หญิงที่ได้ความรักนี้มาโดยชอบธรรม ทั้งสองเที่ยวกลางคืน โพสต์รูปทุกสัปดาห์ ดินเนอร์หวาน มีชุดแฟชั่นใหม่ๆ กระเป๋าแบรนด์เนมของขวัญสุดพิเศษในวันสำคัญ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองคือผู้หญิงที่ชนะเกมแห่งความรักในครั้งนี้ เธอใช้ชีวิตอย่างหลงระเริงหลง คิดว่ากรรมคงไม่มีอยู่จริงหรอก ขนาดแฟนเพื่อนสนิทเธอยังแย่งมาได้ และชีวิตยังสุขสบายขนาดนี้ จนวันหนึ่ง ความรักของเธอเริ่มหมดโปร ไนท์เริ่มไม่กลับห้อง เริ่มกลับมา นิสัยเดิม เฉยชา เย็นชา เหมือนไม่เคยรักใครจริง เขาเริ่มหายไปหลายวัน เริ่มไม่ตอบไลน์ไม่อธิบายอะไรกับเธอทั้งนั้น ไนท์เธอเปลี่ยนไป หวานพูดด้วยเสียงเบา ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ เธอคิดว่าฉันจะเปลี่ยนเพราะเธอเหรอ เขาหัวเราะและหยิบเสื้อคลุมออกจากห้องไป วันนั้นหวานเธอแอบตามเขาไป เธอเห็นนายนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคน ในผับ ผู้หญิงสวยกว่า เด็กกว่า แต่งตัวดี หัวเราะเสียงใส เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่เธอช็อกไปพักหนึ่ง และเธอตัดสินใจจะเดินเข้าไปตบหน้าคนคุยใหม่ของไนท์ไนท์เห็นก่อนเข้าห้ามไว้ทัน เธอทำบ้าอะไรของเธอหวาน อย่ามาทำตัวงี่เง่ากลับบ้านไปซะ แล้วเขาก็เดินจากไปกับเด็กใหม่ด้วยหน้าตาที่เฉยเมยกับเธอ หวานเธอยืนน้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพในอดีตมันลอยเข้ามาในหัวของเธอ ว่าเธอเคยทำแบบนี้กับแป้ง วันนี้เธอรู้แล้วว่าความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงคำพิพากษาจากสวรรค์ได้มาถึง ช่วงหลังๆมา หวานเริ่มป่วยบ่อย สู้ผอม อ่อนแรง เธอคิดว่าตัวเองคิดมากเรื่องไหน จนวันหนึ่งอาการเธอหนักขึ้นมาก เธอบอกหมอว่าอาการเป็นไข้เรื้อรังมานาน น้ำหนักเธอลดแบบไม่ทราบสาเหตุ พอผลเลือดออกมา หมอก็พูดแค่คำเดียวและบอกให้เธอใจเย็นๆ แต่คำนั้นทำให้เธอต้องทรุดตัวลงกับพื้น คุณติดเชื้อ เอช ไอ วี ระยะสุดท้ายครับ ทุกอย่างในหัวเธอหมุนเหมือนโลกถล่ม ความสุขทั้งหมดที่เคยโม้ใส่โซเชียล วันนี้มันหายไปหมด เหลือเพียงความว่างเปล่าและความกลัว เธอพยายามโทรหาไนท์แต่เมื่อเขาได้รู้เข้า เขาก็บล็อกเธอจากทุกช่องทางติดต่อเขาไม่ได้ หวานโทรหาเพื่อนร่วมงานไม่มีใครรับสาย คนในบริษัทเริ่มซุบซิบ ข่าวว่าเธอติดเชื้อกระจายไปไวกว่าไฟลามทุ่ง ในที่ทำงานไม่มีใครกล้ามองหน้าเธอ และมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ ในวันนั้น เธอคือคนที่ชนะแย่งไนท์มาได้ และเขี่ยแป้งพ้นออกไปจากบริษัท แต่วันนี้เธอกำลังจะจมน้ำคนเดียว โดยไม่มีแม้แต่มือใครให้คว้าไว้เลย แต่ก่อนเวลาเธอมีปัญหา แป้งจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆ ตั้งแต่ตอนเรียนจนถึงตอนที่เธอก้าวเข้ามาทำงานในบริษัทแห่งนี้ สุดท้ายเธอหยิบมือถือ พิมพ์เบอร์ที่ไม่คิดว่าจะต้องโทรหาอีกเลยในชีวิตคือ แป้ง แป้งเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี เธอทำงานที่อื่นด้วยหัวใจที่สงบและเข้มแข็งขึ้น แต่วันหนึ่ง โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ปลายสายคือหวาน เสียงหวานร้องไห้จนแทบฟังไม่ได้ แป้ง ฉันขอโทษ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ไหนทิ้งฉันไปแล้ว ฉันติดโรคจากเขา ฉันกลัว ฉันไม่เหลือใครเลย ตอนนั้น ฉันแค่รู้สึกว่าเธอมีทุกอย่างแล้วฉันไม่มีอะไร ฉันอยากชนะ ฉันอยากได้ในสิ่งที่เธอมี ฉันเห็นนายดูแลเธอดี ฉันแค่อยากได้รับความรู้สึกนั้นบ้าง เธอร้องจนหายใจไม่ทัน แต่ปลายสายมีเพียงความเงียบ ก่อนแป้งจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเย็นและเฉียบขาด เธอไม่ได้อยากขอโทษในสิ่งที่เธอทำหรอก แต่เพราะเธอติดโรคและไม่เหลือใครต่างหากล่ะ ถ้าชีวิตเธอตอนนี้ดี มีความสุข เธอคงไม่นึกถึงฉันหรอกหวาน ฉันตัดเธอออกไปจากชีวิตและหัวใจ ตั้งแต่วันที่เธอยิ้มใส่ฉัน ในวันที่เธอแย่งทุกอย่างจากฉันไป และรู้ไหม วันนี้ฉันไม่รู้สึกเสียใจอะไรกับเธอเลย เพราะฉันเห็นเธอเป็นแค่ลมและอากาศในโลกใบนี้เท่านั้น ชีวิตในตอนนี้ที่มันพังแบบนี้ เธอเลือกทางนี้เอง เธอทำมันเองหวาน วันนี้เธอขอโอกาสมาขอโทษ แต่สิ่งที่เธอทำมันไม่ใช่แค่หักหลัง มันคือการทำลายความรู้สึกดีๆที่ฉันเคยให้เธอ จนไม่เหลือ แม้แต่เศษที่ให้เรียกว่ามิตรภาพอีกแล้ว ขอโทษนะ ฉันไม่มีอะไรจะให้เธออีกแล้ว แม้แต่การอโหสิกรรม ฉันก็ไม่ให้ จากนั้นแป้งก็กดวางสาย ปล่อยให้ปลายทางเป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิงที่เคยคิดว่าเคยเป็นผู้ชนะร้องให้เสียใจ กับบทลงโทษของหุบเหวแห่งกรรมที่ไร้ทางออกต่อไปอย่างสาสม แล้วแป้งเธอก็กลับมานั่งทำงาน ด้วยใบหน้าที่สับสน หวาน เธอนอนร้องไห้ในห้องที่มืดมน ในหัว เธอนึกถึงภาพในอดีตที่เคยมีความสุข ระหว่างเธอกับแป้งและไนท์ความสุขนี้มันคงไม่มีอีกแล้ว เธอทำลายทุกอย่างด้วยมือเธอเอง การกระทำที่ไม่นึกถึงผลที่ตามมา ขาดความยับยั้งชั่งใจ เธอทำร้ายแม้กระทั่งเพื่อนที่ดีกับเธอมากๆ ในโลกนี้มันคงไม่มีใครที่จริงใจและดีเท่าเพื่อนคนนี้อีกแล้ว เธอเสียใจจริง ๆ หลายเดือนต่อมา มีข้อความส่งเข้ามือถือ แป้งเธอเปิดอ่าน พบว่าเป็นข้อความจากแม่ของไนท์ในข้อความนั้นเขียนว่า แป้งลูก นี่แม่ของไนท์เองนะ ตอนนี้ไนท์เสียแล้วนะ แป้งเธอเปิดอ่าน แล้วน้ำตา เธอไหลพรากช้าๆอาบแก้ม เธอไม่รู้เลยว่าที่ร้องไห้ออกมาในเวลานี้ เป็นเพราะดีใจหรือเสียใจดี แต่ในส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจของเธอ ก็ไม่อาจลืมความสุขและความทุกข์ที่ไนท์เคยมอบให้เธอได้